สวัสดีนะครับ วันนี้ร้าน Auibikeshop นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนแลกเทิร์นฮาร์เลย์ทุกรุ่นนะครับผมวันนี้เรามีสุดหล่อแนะนำแนวขับสไตล์มานะครับผมกับเจ้า Street Bob นะครับคันนี้เป็น Softail Street Bob ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ด คิว นะครับผม เป็นเครื่อง เอ็ม แปด นะครับผมเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ คันนี้แต่งมาพร้อมเดินทางไกลนะครับ เรามาชมกันครับผม แต่งมาหล่อๆพร้อมๆครบๆนะครับผมคันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ ท่อ Vance and Hines นะครับเป็น short short นะครับพักเท้าหลังมีนะครับกรองแต่งทรงโรเลนแซนนะครับผมอ่าตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับ เป็นตุ๊กตาแฮนด์บาร์อลูมิเนียมย้ายเรือนไม้นะครับปลอกแฮนด์ทรงไอแลนด์เนสนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับผมเป็น เมมฟิสนะครับอ่าพร้อมกับชิวหน้าสีชาเลยนะครับสวยๆแต่งลงตัวนะครับฝาเดบี้ primary แต่งนะครับสายหัวเทียนแต่ง Screaming นะครับผมชุดกล่องหลัง Pelican นะครับผมสวยๆตรงรุ่นเลยนะครับเบาะซ้อนนะครับตัวแต่งป้ายทะเบียนนะครับไฟเลี้ยวแต่ง แอล อี ดี หน้าหลังนะครับแต่งสไตล์ตามตรงรุ่นเลยนะครับผมขับสไตล์นะครับตอนนี้กำลังนิยมนะครับวัยรุ่นเมกาเลยนะครับ คันนี้นะครับผมพร้อมเดินทางไกลใช้งานได้นะครับรับประกันเครื่องยนต์นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่สี่บาทต่อปีนะครับมี มีบริการขนส่งนะครับรับประกันหลังการขายทุกคันนะครับ การขับขี่นะครับผมขับสบายนะครับผมแนวขับสไตล์นะครับ ขับเท่ๆเลย นี่นะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่น นะครับ อ่าวิ่งน้อยนะครับผมคันนี้เจ้าของดูแลดีนะครับกุญแจเรามีให้สองชุดนะครับ keyless มีให้สองลูกเลยคันนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนไม่ควรพลาดเลยนะครับ control ง่ายนะครับไฟหน้าจะเป็นระบบ แอล อี ดี กับ Daylight มาจากโรงงานแล้วนะครับ อันนี้ เสียงท่อแน่นๆนะครับเครื่องยนต์นิ่มๆเลย ขับแรงมากครับ control ง่ายนะครับผมคันนี้ ขับสบายนะครับ ผู้หญิงก็ขับได้นะครับผมคันนี้นะครับนิ่มมากเลยช่วงล่างนะครับ Softail นะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับวัยรุ่น ซิ่งซิ่งสายนี้นะครับ หาอยู่นะครับ คันแบบนี้นะครับผม แต่งเต็มมาแบบนี้นะครับ ของแต่งนี่ผมจัดให้ใหม่ตอนแรกมาทรงเดิมนะครับผมแต่งให้หล่อๆเลยใครได้ไปคุ้มสุดๆนะครับกับ Harley Street Bob สองพันสิบเก้า คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่าด่วนๆเลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามหรือ inbox ได้ในเพจเลยนะครับผมเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ อ่าให้บริการทุกด้านเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ